ไปดูกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่เตรียมพร้อมลุยจัด 3 งานใหญ่ช่วงครึ่งปีหลัง กระตุ้นเศรษฐกิจให้มั่นคงและเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่ศูนย์การค้าเมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมสำคัญ 3 งานใหญ่ค่ะ คืองานเชียงใหม่แกรนด์เซล 2025 ภาครัฐ ภาคเอกชน และสมาคมพันธมิตรด้านการท่องเที่ยว ตลอดจนผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ จะร่วมกันจัดขึ้นในวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึง 30 กันยายน 2568 เพื่อกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผ่านสิทธิพิเศษและส่วนลดต่างๆ ทั้งจากสายการบิน โรงแรมและที่พัก ร้านอาหาร สปา รถเช่า ห้างสรรพสินค้า กีฬา แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
สำหรับเทศกาลอาหารฮาลาลจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2568 จัดขึ้น 1-31 กรกฎาคม 2568 เป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวมุสลิมทั้งในและต่างประเทศ หรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ได้รับรู้ถึงร้านอาหารฮาลาลที่มีคุณภาพมากมายที่หลากหลายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมไปถึงงานลานาเอ็กซ์โป 2025 ซึ่งกำหนดจัดขึ้น 22-28 กรกฎาคมนี้ เป็นงานที่แสดงศักยภาพและอัตลักษณ์ของภาคเหนือที่สะท้อนถึงรากเหง้า วัฒนธรรมและพลังเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน ทั้งนี้นะครับเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังอยู่ในระดับที่ดี มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่มากกว่า 20,000 คนต่อวัน คาดว่าในช่วง Green Season นี้ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ